สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะถูกหวยฮานอยนะครับสำหรับในงวดของวันเสาร์นะครับเนาะเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะถูกโชคดีกันบ้างหรือเปล่านะครับเนาะนั่นแหละนะครับก็สำหรับในสรุปนี่ก็ ไม่เข้าเนาะนะฮะสรุปในงวดที่แล้วผมฟันให้8นะครับโดยเฉพาะหวยลาวนะเข้าบ้างหลุดบ้างแล้วกันนะแต่สายด่วนเมื่อวานนี้นี่ฟันให้6นะก็ไปเข้าในฮานอยปกตินะ6336นะครับใครอยากได้ชุดแบบนี้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะลงที่นี่ที่เดียวนะครับมาดูผลของเมื่อวานนี้กันก่อนเลยนะครับลาวสตาร์เนาะ ผู้ที่จะไปซื้อนะครับเนาะออกเลขเดิมเลยนะครับ3ตัวนะครับเนาะ เนี่ยวันก่อนออก992ถัดมาออก299เนาะ ปกติมันไม่เคยออกเลขเดิมนะครับน้อยมากนับงวดได้เลยนะที่มันจะออกเลขเดิมแบบนี้นะครับเนาะแต่หลังๆเนี่ยมันเริ่มออกเลขเดิมแล้วสำหรับในที่ในลาวสตาร์นะครับ ส่วนในฮานอยพิเศษนะฮะก็ออกไปก็จะเป็นในที่ใน5 8 1 7 5 ก็มา 7557 นะก็เป็นตัวที่ผมเน้นด้วยนะครับสำหรับ FC ตัวยงนะ5นะครับฮานอยปกตินะครับเข้ามาอีกแล้วเนาะโอ้นะครับ9มาอีกแล้วนะครับเนาะ เสียดายไม่ได้จับไปให้9อีกนะฮะ <laughs> เนาะ มี4เกือบหมดเกือบทุกตัวเลยนะครับไม่จับไปให้49นะครับเข้าแค่เด่น4ส่วนใน VIP นะฮะ VIP นี่ก็หลุดอีกแล้วนะ388นะ แล้วก็48นะครับ ให้ไป99แล้วออก88นะฮะ ส่วนในที่ในนอยรวมนะครับก็ไป4 49มีไหม48อ่ะ ไปเข้า VIP บ่อยนะช่วงนี้นะครับสลับในที่ในนอยรวมนะครับ4กับ5ก็มาทั้ง3นอยอยู่เนาะนะครับก็จะเป็นนะครับสลับในนะครับ ผลของเมื่อวานนี้นะครับมาดูแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะครับสลับในที่ในสูตรนะครับก็ VIP เดี๋ยวปรับสูตรใหม่แล้วกันนะสลับใน ฮานอย VIP นะครับเนาะ ก็เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันเด้อนะครับเนาะมาดูแนวทางแรกนะครับก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้นี่จะฟันไว้ตัวเดียวนะก็จะเป็น0นะครับ จับคู่ก็จะเป็นในที่ใน09 08 07นะครับแล้วก็06นะฮะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับใน ลาวสตาร์นะครับส่วนใน3ตัวนะครับ3ชุดนะฮะติดไว้ในการติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นแล้วไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูก3ตัวก็เป็นได้นะครับเนาะสำหรับในที่ในตรงนี้นะฮะส่วน ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษนะครับ สำหรับในฮานอยพิเศษนะให้ไปในที่ใน9นะครับแล้วก็0ในชุดในเด่น9นะฮะ ในเด่น9นะหรือใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดที่มี9ก็ได้นะครับหรือจะเป็นในที่ในเด่น0นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะครับในนะครับเด่น9แล้วก็0ด้วยกันนะครับส่วนในที่ใน3ตัวนะครับ3ชุดนะฮะ3ตัว3ชุดติดไว้แล้วกันเอาติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะถูกโชคดีนะครับถูกก็ได้นะครับเนาะ ส่วนต่อไปในฮานอยปกติให้ไปในที่ใน8กับ9นะเมื่อวานนี้เข้าแค่เลขเด่น นะครับช่วงนี้ก็9ก็มาแรงอยู่เหมือนกันนะครับเนาะในชุดแรกนะครับ โหลด9ไปอีกซะบ่นะ9มาหลายงวดแล้วนะครับนี่ฮานอยปกตินี่ ในชุดแรกนะครับลองดูว่าวันนี้ผมให้9ไปนี่ไม่มานะครับ <laughs> มาสลับวันย้ำสีไห่นะครับเนาะ9มาอีกนะวันนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในที่ ฮานอยปกตินะส่วนใน3ตัวนะครับติดไว้แล้วกันนะติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นนะเผื่อโชคดีแต่โอกาสเข้ามันก็ มีน้อยนะครับเนาะ นะครับสำหรับในที่ในนะครับปกติ2ตัวแล้วก็3ตัว VIP นะครับวันนี้ก็ สูตรใหม่นะครับเนาะ ให้7กับ8นะสูตรใหม่วันนี้นะฮะก็หวังว่าสูตรใหม่นี้จะเข้าแล้วกันนะครับเนาะ มันไม่เข้าก็ต้องปรับสูตรใหม่มาสู้นะฮะเอาวันนี้นะครับในชุดแรกในเด่น7นะครับ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะฮะสำหรับในที่ใน VIP นะครับก็หวังว่า7จะมี8จะมาแล้วกันนะครับในชุดได้เด่น8นะครับ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะฮะสำหรับใน VIP นะครับมันหมันเฮงๆนะสำหรับในสูตรใหม่นะลงวันแรกนะครับ3ตัวนะครับ หัวเขียนบอก3ตัว3ชุดติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับนะในที่ในนะครับ VIP เนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่นอยรวมนะครับ นอยรวมนี่จับได้ทั้ง3นอยเลยนะครับวันนี้ให้ไปในที่ใน2กับ3นะหลังๆนี่นอยรวมนี่มักจะไปในออกไปในนอย V นะครับเนาะ ในเด่น2นะครับ ส่วนในที่ในเด่น3นะครับ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับสำหรับในนะครับแนวทางของ นอยรวมนะฮะ3ตัวชุดเดียวเท่านั้นก็จะเป็นในที่ใน9 2 7นะฮะอย่าลืมนำไปตัดนะ92 หรือ 9 7 หรือ 27 ทั้ง3นอยเลยนะครับก็จะเป็นแนวทางนะครับของในวันนี้นะครับในชุดเต็มๆแล้วกันนะใครอยากได้ น้อยๆเน้นๆน้อยๆชุดนะหรือ สายด่วนนะ5ชุดเท่านั้นลงที่นี่ที่เดียวนะใครอยากได้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้ที่ปักหมุดไว้ให้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ